โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้นะครับมีการอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งมันเป็นอัปเดตสุดท้ายของอีเวนต์ฮาโลวีนนะทุกคนนะพี่บอกเลยว่าอัปเดตเนี้ยมีของหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องทำนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะหาไม่ได้แล้วนะในอีเวนต์นี้นะครับก็เหมือนเดิมทุกคนทุกครั้งที่มีการอัปเดตพี่ก็จะมาสรุปอัปเดตให้นะครับว่าสำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนรอบสุดท้ายนะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปเหมือนเดิมครับ ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผม อย่างแรกเลยทุกคนครับจะเห็นเจ้าตัวหัวข้อตรงนี้เนาะนี่เลย reward ตรงนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะเป็นรูปฟักทองอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือเนาะเรากดเข้าไปครับนี่มันจะเป็นรางวัล login นะทุกคนก็จะมีให้เราเนี่ย login ทั้งหมด 7 วันนะครับแค่เข้ามาเล่น 7 วันเนาะเราก็จะได้ของตามนี้เลยครับก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Spooky เนาะเหรียญ candy นะครับผมหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว skin ดาบนะทุกคนอ่ะแล้วก็มีสัตว์ขี่นะครับน่าจะเป็นสัตว์บินนะที่พี่มองดูนะครับแล้วก็จะเป็นฉายานะครับอันนี้จะเป็นฉายาซับเนาะทั้งหมด 7 วันนะทุกคนแค่ login เล่น 7 วันนะครับเราก็สามารถรับได้เลยแล้วก็ตามนี้นะครับผมก็สำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับเห็นน้องหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่มันจะหมดในวันไหนนะครับแอดมินก็ประกาศมาแล้วนะทุกคนก็หมดอีกทีก็คือตาม Battle Pass เลยครับนี่เลยเราจะสังเกต Battle Pass เนาะที่มันเขียนว่าตัว time นะครับหรือว่าเวลาที่จะหมดเนาะอีก 8 วันทุกคนครับ 8 วันกับอีก 14 ชั่วโมงเนาะเจ้าตัว Battle Pass ตัวนี้จะหมด ก็หมายความว่าอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยก็จะอยู่กับเราอีก 8 วันนะให้เราหาของนะครับผมประมาณนั้นเลย 8 วันสุดท้ายเอาง่ายๆเลยตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 1 อาทิตย์ทุกคน1อาทิตย์นะครับในการหาของ อย่าลืมมาเล่นอีเวนต์นี้ด้วยนะสำหรับอีเวนต์นี้จะคล้ายๆอีเวนต์ซัมเมอร์นะครับหลังจากที่เอาออกแล้วเนี่ยของทุกอย่างในอีเวนต์จะไม่สามารถหาได้แล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปอัปเดตต่อไปครับมาเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาใส่โค้ดกันก่อนสำหรับโค้ดในอัปเดตสุดท้ายเนี่ยมีเพิ่มเข้ามาใหม่ 2 โค้ดด้วยกันนะครับสามารถใส่ไปพร้อมพี่ได้เลย ก็สำหรับโค้ดแรกครับผมนี่จะเป็นคำนี้เลย Final Halloween นะครับสามารถใส่ได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ปับ อ่ะโค้ดนี้เหมือนเดิมครับผม ticket น้ำยาแล้วก็ผงนะครับก็สำหรับโค้ดที่2นะครับจะเป็นคำนี้เลยนะทุกคน New Quest นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะโค้ดนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะอ่ะกดใส่ไปพร้อมกันครับปับ โค้ดนี้ก็จะได้เจ้าตัวเหรียญ Spooky มาครับ ticket แล้วก็โอ้เมื่อกี้ได้โทเค็นมานะโทเค็นเอาไว้อัปเกรดนะครับผมอันต่อไปที่เขาเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับก็คือเจ้าตัวระบบ craft เนาะตอนนี้นะครับเขาเพิ่ม skin ซองจินอูเนาะที่เป็นระดับ U Limited เข้ามาครับทุกคนนี่จะเป็นฮาโลวีน Monarch ตรงนี้เนาะในการ craft เนี่ยมันจะใช้กุญแจ 1 อันนะก็จะเป็นฮาโลวีน Red Key นะครับ1อันเนาะแล้วก็ ticket นะครับ249 แล้วก็เหรียญ Spooky เนี่ย1,250นะครับในการ craft 1อันเนาะก็จะมีแค่ skin เดียวนะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นอกนั้นก็เป็น skin เดิมครับนี่พวกนี้ใครที่ยังไม่ craft เนี่ยก็อย่าลืมไป craft ด้วยนะทุกคน อันนี้จะเป็น skin limited นะครับสำหรับอันต่อไปครับทุกคนแอดมินเนี่ยก็เพิ่มระบบฉายาเข้ามาใหม่เนาะฉายาที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะอยู่ในเจ้าตัว Infinity Desert ทั้ง 3 ดันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวดันทะเลทรายเนาะนี่ก็เพิ่มมาตามนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับผมสำหรับดันทะเลทรายเนี่ยเขาเพิ่มมาทั้งหมด6 quest เลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวปราสาท dungeon 300 ชั้นเนาะเพิ่มมา8 quest ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเจ้าตัวอินอสูรนะครับหรือว่าปราสาทของเมือง Slayer นั่นเองเพิ่มมาอีก4 quest นะครับก็มีประมาณนี้เลย quest ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็น่าจะเป็น quest ในการผ่านชั้น เรื่อยๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับก็สามารถไปเล่นได้นะพี่ก็เล่นมาแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่รับนะเพราะว่าเลเวลตันอยู่นะครับเอาไว้ไปรับตอนอัปเดตหน้าดีกว่าเนาะใครที่เล่นมาแล้วเนี่ยแล้วเลเวลตันอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปรับนะทุกคนเพราะมันจะเสียของนะครับพี่แนะนำเลยเอาไว้อัปเดตแล้ว1ครั้งแล้วเราค่อยรับอันนี้มันจะคุ้มที่สุดเนาะสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนนี่เลยมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว Talent นะครับนี่ตอนนี้นะครับแอดมินเนี่ยเพิ่ม Talent เข้ามาใหม่อีกหนึ่งนะครับผมก็คือ Talent Level 1000 กับอีก 50 นะครับ Talent ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมี 3 ค่าเหมือนเดิมนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นบวก 25 เลเวลนะทุกคนของ weapon นะครับก็คือบวก 25 เลเวลดาบนะครับอันที่2นะครับของสายเงานะบวก5 Shadow Level ครับอันนี้ก็จะเป็นสายเงาล้วนเลย พี่บอกเลยว่าสายเงาเนี่ยควรเอานะ5เลเวลเนี่ยพี่บอกเลยเพิ่ม damage มามหาศาลนะครับแล้วก็สายที่3ครับจะเป็นสายเก็บโทเค็นเนาะพวกแบบว่ากาชาโทเค็นเอาไว้ฟาร์มอะไรพวกนี้ทุกคนอันนี้ถ้าสมมติเรากดไปเนี่ยมันก็จะคูณ2นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นเนาะสำหรับ3ค่าเนี่ยพี่มองว่าดีทั้ง3นะครับอยู่ที่คนเลือกใช้เนาะถ้าเกิดใครอยากฟาร์มหาพวกกาชาพวกโทเค็นก็สาย3ครับสายเงาก็สาย2สายแรกเนี่ยก็เป็นสายดาบดาบแต่ละอันในการอัพเลเวลขึ้นเนี่ยใช้ตังค์เยอะมากนะครับอย่างพี่เนี่ยพี่อัพไว้แค่200ใช่ไหมทุกคนดูเลย ขั้นต่อไปที่พี่จะอัพเนี่ยคือตังค์ที่ต้องใช้นะ 43.63 VG ครับคือมันเยอะมากนะ <laughs> สำหรับค่าดาบนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะครับที่อัพเข้ามาเนาะระบบ Talent นะครับก็มี3ค่าให้อัพด้วยกันเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตต่อไปนะครับพี่ต้องขอฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงเนาะสำหรับแอป ugphone นะครับแอป ugphone เป็นแอป AFK นะครับในการฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox เนาะหรือว่าเกมต่างๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยทุกคนอย่าลืมใส่โค้ดนะครับ PPP123 เนาะเพื่อเอาไปทดลองใช้ฟรีก่อนนะครับผมแล้วก็ขอฝากอีกเจ้าหนึ่งนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop เนาะสำหรับร้าน Nemo Shop เนี่ยมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น arise crossover เนาะล่าสุดเนี่ยมาทำ map ฟิตด้วยนะทุกคนใครที่เล่นอยู่นะครับอย่าลืมเนาะมีทั้งจำหน่าย ID ไก่ตันนะครับเติม Robux gift game pass พี่ต้องบอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะอยู่ในตัวระบบตั้งค่าเนาะพี่บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะสำหรับระบบตั้งค่าเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี่เลยครับสำหรับ rank เงาเนี่ยเราสามารถนะครับเพิ่มได้เนาะก็จะมีสูงสุดเนี่ยคือ MR นะทุกคนปกติจะมีแค่ R บวกใช่ไหมครับอันนี้จะเพิ่มเนี่ยมาเป็น MR เนาะนอกจากเงาแล้วเนี่ยดาบก็ยังมีเหมือนกันครับอ่ะก็สูงสุดเนี่ยคือ MR เนาะอันนี้จะเป็นตั้งค่าแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีอีกตั้งค่าหนึ่งที่พี่มองว่าน่าสนใจมากๆครับอ่ะให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึงเนาะนี่มันจะมีหัวข้อ stop potion อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตั้งค่าเนี้ยมันคืออะไรเวลาเราเปิดใช้ตัวน้ำยา potion นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูก่อนสักนิดนึงน้ำยา potion เอาอะไรดีเอ่ยอันไหนที่มันแบบเป็นเศษเยอะๆอันนี้แล้วกันดาบ200 กว่าอัน โอเคทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าหลังจากที่พี่เปิดเนี่ยเวลามันจะขึ้นมา10 นาทีเนาะมันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยนะแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวตั้งค่านี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับถ้าเรากดเปิดปุ๊บแบบนี้ มันจะ stop ครับทุกคน stop เวลาของเราเนาะนี่เห็นปะมันจะไม่เดินต่อนะครับ อันนี้พี่มองว่าดีมากๆนะ <laughs> ก็สำหรับระบบนี้นะพี่บอกเลยว่าเนี่ยเจ้าตัว Arise Potion เนี่ยดีมากนะ เพราะว่า Arise Potion เนี่ยเป็นน้ำยาตัวเดียวนะทุกคนที่เป็นระดับ Epic นะครับ แล้วก็มีเวลาให้แค่ 2 นาทีเท่านั้นนะสำหรับเจ้าตัว Arise Potion เนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันอยู่แป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวมันก็หมดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวระบบเนี้ยเข้ามาเนาะ Stop Potion เนี่ยพี่บอกเลยว่าของดีเลยนะครับผม เวลาเราไม่ใช้เนี่ยให้เรากดปิดไว้อย่างนี้เนาะนี่น้ำยามันก็จะไม่ทำงานนะทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ยาวแบบนี้เลยนะครับเห็นปะ ไม่ทำงานเลย แต่ว่าถ้าเราอยากใช้นะครับ เราก็แค่เปิดปุ๊บแบบนี้อ่ะเวลาก็จะนับต่ออ่ะสังเกตดูนะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบนะทุกคนที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะ ระบบเปิดปิดน้ำยา potion นะครับสำหรับอันต่อไปครับทุกคนจะเป็นระบบฉายาเนาะซึ่งพี่บอกเลยว่าเป็นฉายาลับนะครับไม่รู้ว่าใครเนี่ยเล่นทันเจ้าตัว event summer หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับสำหรับ event summer เนี่ยที่มันมารอบที่แล้วเนาะอ่ะมีฉายาลับมาหนึ่งอันนะครับก็คือ Summer Monarch ตรงนี้เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากนะทุกคน Summer Monarch เนี่ยหลายๆคนเนี่ยสนใจเยอะมากๆนะครับก็สำหรับอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยมีเหมือนกันครับทุกคนนี่อ่ะมันก็คือตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นหน้าจอให้นะครับที่พี่ไปเห็นมาเนาะมันก็คือคำว่า Halloween Monarch นะทุกคนก็สำหรับฉายา Halloween Monarch นี้นะทุกคนมันเหมือนกับเจ้าตัว Summer Monarch ทุกอย่างเลยครับเราก็คือรวบรวมของทั้งหมดนะทุกคนย้ำว่าของทั้งหมดนะครับในอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยให้ได้ทุกชิ้นนะมันจะได้ฉายาลับตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆนะทุกคน เดี๋ยวพี่มาทำคลิปแยกให้นะครับว่าวิธีการหาเจ้าตัวฉายานั้นเนี่ยเราต้องรวบรวมอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้ของพี่ก็ยังไม่ครบนะ <laughs> หลักๆเลยที่พี่ขาดเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนเลยชิ้นแรกเลยเนี่ยไอ้ค้างคาวตรงเนี้ยพี่ยังหมุนไม่ได้ทุกคน spin เนี่ยพี่หมุนไปประมาณ 50 กว่ารอบแล้วยังไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่พยายามเนี่ยทำให้เนาะสำหรับเจ้าตัวฉายา Halloween Monarch นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะครับที่อัพเข้ามาให้เนาะแล้วเราก็มาถึงอัปเดตสุดท้ายกันครับที่แอดมินเนี่ยเพิ่มเข้ามาเนาะมันก็คือระบบเจ้าตัว Key Dungeon นะครับ Key Dungeon ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็คือเจ้าตัวนี้เลยทุกคนครับนี่ <laughs> Halloween Raid Key นะสำหรับเจ้าตัว Halloween Raid Key เนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราลงใช่ไหมครับมันจะได้แค่รอบเดียวอ่ะถูกต้องไหมแต่ตอนนี้นะครับแอดมินปรับเข้ามาเนาะเราสามารถหาเจ้าตัว นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน <laughs> เงาเงาเงาเป็น Halloween Monarch นะครับนี่ที่เป็นระดับ MR บวกเนี่ยพี่ก็ลองลงไปแล้วนะพี่ได้มา 1 ตัวนะครับผมนี่เป็น MR บวกเลยทุกคนพี่แนะนำเลยนะครับอีเวนต์เนี่ยห้ามพลาดนะ <laughs> ของดีนะครับซึ่งระดับ MR บวกเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ในเกมนี้นะทุกคนพี่ต้องย้ำก่อนนะครับเราสามารถหาได้แค่ใน raid นี้เท่านั้นนะนอกจากเงาที่เป็นเจ้าตัว MR บวกนะครับเรายังมีดาบอีกหนึ่งอันที่ได้มาเหมือนกันพี่ก็เพิ่งได้มาครับนี่จะเป็นดาบตัวนี้เลยระดับ MR ครับดาบใหม่เนาะแนะนำให้เล่นโซโล่เหมือนเดิมนะวิธีการเล่นเนี่ยพี่ก็สอนไปแล้วนะครับว่าเล่นยังไงถึงจะมีโอกาสผ่านสูงเนาะของที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้ทุกคนพี่ก็มองว่าเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Halloween Monarch ที่เป็นระดับ MR บวกเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่า rank สูงสุดที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือ MR นะครับแต่ MR บวกเนี่ยสามารถหาได้ใน raid key เท่านั้นตรงนี้เนาะอัปเดตฮาโลวีนเนี่ยมีคร่าวๆประมาณนี้เลยครับแต่ว่าก่อนปิดคลิปกันทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต spoil นิดนึงนะครับนี่เรื่องที่จะเข้ามาในวันเสาร์นี้นะครับผมก็คืออัศวิน7บาปนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่พี่ชอบมากๆในอัศวิน7บาปเนี่ยก็คือป่าเอ็กคานอร์ทุกคนนี่เลย ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับทุกคนถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์ไปตามให้พี่ด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย